ท่านผู้ชมครับก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมสามัญ ผู้ถือหุ้นประจำปีของ เครือเนชั่นนะฮะบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะครับเวลาบ่ายสองโมง ซึ่งเอ่อเริ่มต้นการประชุมนะครับคุณสุทธิชัย ก็แจ้งนะฮะว่าขอลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการของบริษัทเพราะว่าได้รับจดหมายจากผู้ถือหุ้นนะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในการวางตัวในการที่จะเป็นกลางของคุณสุทธิชัยเพราะอย่างที่เราทราบนะฮะว่าในช่วงนับเดือนที่ผ่านมามันก็มีเหตุผู้ลงทุน รายใหม่เข้ามานะครับซื้อหุ้น เอ็น เอ็ม จี เพื่อจะครอบงำกิจการ มันก็เลยมีกรณีการไปร้องกันไปร้องกันมานะฮะผ่านหน่วยงานโดยเฉพาะกลต.ฉะนั้นเพื่อความห่วงใยตรงนี้คุณสุทธิชัยก็ ก็ลาออกนะฮะ แล้วก็ทางบอร์ดของเนชั่นก็รับทราบและมีผลตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนในขณะเดียวกันก็แต่งตั้งคุณนิติมนต์หัสดิน ณ อยุธยาเป็นประธานกรรมการบริษัทท่านใหม่นะครับ ซึ่งการแต่งตั้งประธานกรรมการคนใหม่แทนคุณสุทธิชัยนั้นก็ทำให้คนใหม่ ได้เป็นประธานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งคุณนิติมนต์ก็ อาศัยอำนาจประธานกรรมการนะครับสั่งตัดสิทธิ์ผู้ถือหุ้นที่เป็นคู่ขัดแย้งทั้งสองกลุ่มเลยไม่ลงคะแนนในการประชุมผู้ถือหุ้น โดยบอกว่ามันมีประเด็นทางกฎหมายมีความชอบธรรมในการครอบครองหุ้นนะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะเรื่องก็ยังเป็นเรื่องกันอยู่ ฉะนั้นเพื่อ ความโปร่งใสก็ตัดสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายนะครับนี่นะฮะ สำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ลงคะแนนในการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวานนี้ก็มีทั้ง เอ่อ เอส แอล ซี หรือว่า News นะครับ มีทาง Polaris Capital นะครับและก็มีผู้ลงทุนบุคคลจำนวนหนึ่งซึ่งทางทีมผู้บริหาร Nation Group ก็ยื่นร้องเรียนต่อกลต.ว่า มีความเชื่อมโยงกันระหว่าง ผู้ลงทุนบุคคลกับทางบริษัทที่ว่าไปนะครับในฝ้าของ เอ็น เอ็ม จี ก็เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งคุณนิติมนต์ท่านประธานกรรมการและก็ประธานที่ประชุมก็เห็นว่าเพื่อความเป็นธรรมก็ตัดสิทธิ์การลงคะแนนของคุณสุทธิชัยไม่ให้ลงคะแนนนะครับตัดสิทธิ์คุณเสริมสินสมะลาภาประธานกรรมการบริหารเช่นเดียวกันทั้งสองคนก็ถูกผู้ถือหุ้น สามสิบเอ็ด รายร้องเรียนถึงความโปร่งใสไปที่กลต.ฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ไม่ต้อง มาลงคะแนนนะฮะส่วนสถานการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นตามข่าวที่ท่านได้อ่านได้เห็นนะฮะ ก็สืบเนื่องจากผู้ถือหุ้นรายย่อย บางท่านไม่เข้าใจถึงการถูกตัดสิทธิ์นั้นนะฮะ ว่าประธานกรรมการประธานที่ประชุมเนี่ยเขามีอำนาจจะทำได้ นะฮะเพราะว่าหุ้นยังมีข้อสงสัยประเด็นทางข้อกฎหมายฉะนั้นก็ไม่ให้เข้าประชุมนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่เข้าใจก็ดึงดันนะฮะโวยวายแล้วก็มีการพยายามเข้าไปพังประตูห้องประชุมของทางโรงแรมแลนด์มาร์คนะฮะแล้วก็กดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้จับขอให้จับ จับเลย นะฮะ
อืม
คือคนที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยเขาก็ รับคำสั่งมาจากประธาน
อืม
เพราะประธานมีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ใครเข้าประชุมนะฮะแต่ทีนี้ผู้ที่ไม่ได้เข้าประชุมก็ไปโวยวายใส่ตำรวจ ตำรวจ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็อาจจะ สับสนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ ก็บอกว่าเอาละถ้าเขาลงทะเบียนเป็นผู้ถือหุ้นแล้วถ้าคุณแม่ก็เข้าผมจะจับคุณนะ
อืมไม่ใช่
นะฮะ มันจับไม่ได้นะฮะ
ทำไม่ได้
มันจับไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของประธานนะคะ
ใช่
ว่าจะให้ไม่ให้ใครเข้าประชุม
และนี่เป็นเรื่องของเอกชนล้วนๆ
ถูกต้อง
นะฮะ และการใช้อำนาจการดำเนินการประชุมทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายโดยเฉพาะหลักกฎหมายของทางตลาดหลักทรัพย์ทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างนะครับ
อา อืม
นี่แหละฮะก็ไม่เป็นไรฮะประตูก็พังไปหนึ่งบานเนชั่นก็ไป
อืม
จ่ายซะ
เพราะเป็น เพราะเป็นเจ้าภาพถูกไหม เราเราเป็นคนเรียกประชุมไง
ถ้าเป็นเจ้าภาพ แลนด์มาร์กก็
อาก็ส่ง
พี่ครับ
ส่งใบเสร็จมา
เกือบแสนนะครับผม
ประตูบานนั้นเหรออ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
ทำไมแพงจังน่ะ
ดูสิฮะ
แค่บานเดียวนะ
ดูสิครับ
ไม่ใช่ สองบานนะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ก็ไม่เป็นไร
คือ คือประธานก็
นี่นี่เห็นไหม
อ่า อา ๆ ๆ อา อา
นี่
ๆ อา ๆ ๆ
มันก็จับไม่ได้นะครับพี่
คือทางนู้นก็แบบก็ คือทางนู้นก็ยุให้จับไง
อ่า
อ่า คุณพี่ตำรวจเขาก็อาจจะยังไม่ทราบ คือเขาอาจจะไม่ทราบกฎเกณฑ์อะนะคะ
อืมอืมอืม
ก็เลยประธานจริงๆก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งของทั้งสองกลุ่มขึ้นน่ะนะคะ ทางนี้ก็เอ๊ะ ติดประเด็นว่าทำไมถึงไม่ทำ tender offer
อืม
อ่า ส่วนทางด้านของคุณสุวิชัย คุณเสริมสินก็เลยไม่อนุญาตให้ออกเสียงลงวาระใน เอ่อ ลงคะแนนในทุกวาระ
ใช่ครับ
ไม่ให้ใช้เสียงอะนะคะ
ส่วนวาระการประชุมวาระอื่นก็ไม่มีปัญหาครับก็ประชุมไปจนจบ
ใช่
สิ้นสุดยกเว้นการตั้งกรรมการเพิ่มเติมแทนกรรมการที่ว่างลงอันนี้ก็ข้ามไปเช่นเดียวกันนะครับที่ประชุมก็ไม่มีการแต่งตั้งกรรมการมาเพิ่มเพราะว่าหุ้นของกลุ่มรายใหม่ก็อย่างที่บอกครับก็ในเมื่อยังมีข้อสงสัยกันในเรื่องของหุ้นอยู่อะไรอยู่นะฮะค้างอยู่ที่กลตบ้างนะฮะเรื่องก็ถูกร้องไปที่กสทบ้างอะไรบ้างฉะนั้นการแต่งตั้งกรรมการคนใหม่ก็ไม่มีนะฮะก็ มีว่างอยู่สามคน ก็ไม่ต้องแต่งตั้งใครเข้าไปเพิ่มก็ใช้กรรมการหกท่านเดิมไปก่อนนะฮะก็เป็นกรรมการของทางเนชั่นกรุ๊ปนะครับนี่นะฮะ
สำหรับการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น เอ็น เอ็ม จี เมื่อวานนี้นะคะ มีจำนวนผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบหก ราย มาประชุมเอง สองร้อยสามสิบสาม ราย มอบฉันทะ เจ็ดร้อยสาม ราย คิดเป็นจำนวนออกเสียงทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด ในจำนวนนี้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ให้การสนับสนุนทีมบริหารชุดเดิมที่นำโดยคุณสุทธิชัยหยุ่น
ครับ
โดยในทุกวาระการประชุมจะได้รับการลงมติเห็นด้วยในสัดส่วนประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิ์ลงคะแนนค่ะ
ส่วนนายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ในฐานะผู้รับมอบอำนาจตัวแทนผู้ถือหุ้นบริษัท News Network Corporation นะ News หรือว่า เอ่อ เอส แอล ซี เดิมนะครับซึ่งถือหุ้น เอ็น เอ็ม จี อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าถูกกีดกันไม่ให้เข้าร่วมประชุมก็จะรวบรวมผู้ถือหุ้นนะครับไป ฟ้องต่อศาลแพ่งนะเพื่อเพิกถอนการประชุมผู้ถือหุ้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณสุวัฒน์จะทำก็ทำได้
อืม
ก็ไม่มีปัญหาก็เชิญ
อืม
นะครับนี่นะฮะ
อ่ะเราฟังเสียงนะคะ ทั้งของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ
ครับ
ของคุณนิธิมนต์หัสดินณอยุธยานะคะ แล้วก็ของ ทางด้านตัวแทนของชมรมผู้ถือหุ้นไทย คุณทังชัยอัควัสกุลค่ะ
ครับ
ทุกท่านครับ ผมขอเรียนให้ที่ประชุมให้รับทราบนะครับว่าผมได้ลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการของบริษัทแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบ เจ็ด ห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้ครับ เหตุผลของการลาออก เริ่มมาจากว่าผมได้รับหนังสือจากผู้ถือหุ้นรายย่อย ที่มีความประสงค์ดี เป็นห่วงผมและบริษัท เกรงว่าถ้าผมดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ ซึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมวันนี้ อาจจะไม่เหมาะสม เพราะผมนอกจากจะเป็นกรรมการของบริษัทแล้ว ในอีกฐานะหนึ่งผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิมของบริษัท และเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายหนึ่งด้วย ในเมื่อวันนี้มีผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่เข้ามา และพยายามบอกว่ามีความขัดแย้งกันระหว่างผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิม และผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่ ผมก็ไม่ควรที่จะมานั่งเป็นประธาน ในที่ประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อควบคุมการประชุมแล้ว ให้คนอื่นมองได้ว่าผมมีส่วนได้ส่วนเสียมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ดังนั้นผมจึงได้ตัดสินใจลาออก และคณะกรรมการก็ได้มีมติแต่งตั้งคุณ นิธิมน ให้เป็นประธานกรรมการแทนผม ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมในวันนี้เพื่อควบคุมการประชุมให้เป็นไปโดยเรียบร้อยครับท่านผู้
ทั้งนี้ครับก่อนเริ่มประชุมนะครับผมขอเรียนชี้แจงต่อที่ประชุมเกี่ยวกับการเข้าร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันนี้นะครับซึ่งตามที่ทุกท่านทราบว่ามีการ มีผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่นะครับได้เข้าถือหุ้นของบริษัทในช่วงที่ผ่านมาและมีข่าวปรากฏแพร่หลายว่ามีปัญหาความขัดแย้งกับผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิมนั้นและผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่ดังกล่าวได้เข้าถือหุ้นในบริษัทโดยมีเจตนาที่จะร่วมกันใช้สิทธิ์ออกเสียงในฐานะผู้ถือหุ้นของบริษัทเพื่อร่วมกันครอบงำกิจการโดยไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในเรื่องของการครอบงำกิจการซึ่งผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่นี้เข้าถือหุ้นเกินร้อยละ ยี่สิบห้า ของหุ้นทั้งหมดของบริษัทแต่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ในการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดของกิจการหรือ tender offer นะครับซึ่งในกรณีนี้จะต้องมีการเสนอซื้อหุ้นทั้งหมดจากผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัท ในราคาสูงสุดที่กลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่ดังกล่าวได้หุ้นของบริษัทมาในช่วงก่อนหน้านี้คือประมาณหุ้นละสามบาท หรือหาก จะไม่ทำ tender offer ก็จะต้องลดสัดส่วนการถือหุ้นลง และได้มีการโต้แย้งด้วยว่าคุณสุทธิชัยและคุณเสริมสินก็อยู่ในข่ายที่จะต้องทำ tender offer เช่นเดียวกันซึ่งในระหว่างนี้บริษัทก็ได้มีหนังสือถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งรัดให้ตรวจสอบว่าผู้ถือหุ้นดังกล่าวมีการร่วมกระทำการเพื่อเข้าครอบงำบริษัทโดยไม่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องจริงหรือไม่ซึ่งหากเป็นจริงการหลีกเลี่ยงและไม่ทำดำเนินการตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมต่อผู้ถือหุ้นเดิมและกระทบต่อสิทธิและประโยชน์ของโดยรวมของผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทผมจึงต้องใช้อำนาจ ในฐานะประธานในที่ประชุมดำเนินการตามที่จำเป็น และสมควรเพื่อปกป้องสิทธิและประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทโดยผมไม่อนุญาตให้ผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่ที่มีพฤติกรรมร่วม กันกระทำตามที่มีข่าวเข้าร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และไม่อนุญาตให้คุณสุทธิชัยและคุณเสริมสินออกเสียงลงคะแนนในทุกวาระในวันนี้นะครับ
กับผมนายห้างชัยอัครวัสกุลนะครับ ในนามชมรมผู้ถือหุ้นไทย ทำไมต้องโวยวายครับทำไมต้องทะเลาะกัน ท่านก็ใช้อำนาจทางกฎหมายไป นะครับเราคนไทยด้วยกันทะเลาะกันทำไม ท่านคนข้างหน้าผมเนี่ยบอกว่าท่านอยู่ตรงกลางช่วยเชื่อมหน่อยครับความสัมพันธ์ความรักใคร่มันต้องเกิดขึ้น อย่าทะเลาะกันเลยครับ คนที่ทะเลาะกันนั้นไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ชมรมผู้ถือหุ้นไทยต้องบอกนะครับว่าเราอยู่ตรงกลางและกลางจริงๆผู้ถือหุ้นรายย่อยถูกริดรอนสิทธิ์ก็มีนี่แหละครับชมรมผู้ถือหุ้นไทยขึ้นปกป้องนะครับท่านสุทธิชัยหยุ่นครับ ผมรักท่านและบอกเลยว่าท่านคือ ปูชนียบุคคลของสื่อมวลชนขอบคุณครับ
นี่ คุณห้างชัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ชมรมผู้ถือหุ้นไทยนะฮะ ก็จบลงนะครับเมื่อวานนี้การประชุมก็ยุติเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะ
ด้วยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณสักแสนหนึ่งด้วยประตูบานนั้นเกือบแสนนะคะ
ครับ เกือบเกือบ ใช่ฮะ ก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่ได้จัดทุกเดือน